สวัสดีค่ะ อันนี้ Angryyyslipper นะคะ จะมาเล่นเกม Limbo เป็นเกมนานแล้วล่ะ เก่ามาก เออเป็นแนว puzzle นะ อันนี้เนื้อเนื้อเรื่องของเกมก็คือเหมือนน้องสาวของเราจะหายไป เราก็เลยต้องมาตามหาเขาที่ที่ที่ชื่อว่า Limbo ตอนแรกเข้าใจว่า Limbo คือชื่อคือชื่อของตัวละคร แต่ว่า เออเหมือนมันจะเป็นชื่อสถานที่เฉยฮะ อุ๊ยลืมตาแล้ว อันนี้ก็คือ น้องเด็กที่ ที่จะมาตามหาน้องสาวอะลุกมา โอเค อ่ะ ซ้ายขวา เดี๋ยวขอทดสอบปุ่มหน่อยมีปุ่มอะไรบ้างอะอ๋อ มีแค่นี้ ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็มี control อ่ะเฮ้ย อะไรอะอะไรอะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหยียบอะไรเงี้ยวเออเดินต่อไม่ได้แล้วนะ เออ เหยียบโดนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ มา ที่นี้ที่ที่เราอยู่ก็คงจะชื่อว่า Limbo ละมั้ง ไปเคยไปหา เคยลองไปเปิดดูอยู่นะว่า Limbo แปลว่าอะไร เขาแปลว่าเหมือนมันเป็นอารมณ์แบบ เหมือนที่ที่ก่อนจะไปถึงนรกอะหมายถึงถ้าเป็นทางศาสนานะเออ ศาสนาคริสต์คริสคริสต์โอ้ย ลงไปจะตุยไหม อ่ะ ลงไปได้ลูกวู้หูภาพเขาสวยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเอ้ย <laughs> หนูลูกขอโทษ โอ้ย ตายแต่แรกเลยเหรอ มา ทีเดี๋ยวเราลงแล้วเดี๋ยวเรากระโดดนะ ไม่เห็นนะว่ามันมี เนี่ย คือจะอ้าอ่าโอเค โอ้ย คือไม่รู้ว่านี่ว่าจะตาย มันเป็นหนามนี่เอง กำลังชมอยู่หยกๆว่าภาพ แต่ภาพสวยจริง ชอบอะ คือมีแค่สีแบบนี้มันก็ ก็สวยได้อะ แค่สีขาวดำเฮ้ยเฮ้ย มันจะลากได้นะ control คือ action อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดึงได้ มันดึงได้ อ่าฮะ อ่ะ อ่ะ ปีน อ่ะ โอเค อ๋อ นี่เป็นเชือก อ๋อ เอ้ย ดีจังเขาซูมออกให้ด้วย ถ้าเราโดดลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าเราน่าจะตายแบบเมื่อกี้นะ เพราะงั้นเราต้องเกาะเชือก เออมา มา ดึบ กระดึบ กระดึบ อ๋อ อีหนูเก่งมากเลย สู้ๆนะลูก ตัวเล็กนิดเดียว ไปทางไหนวะ เอาไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆไต่ลงไป อ่า ข้างล่าง อาจจะมีด่านแบบเมื่อกี้ เฮ้อ เออ โอเค ชอบหลงกด spacebar จริงๆ spacebar มันไม่ได้เอามาทำอะไรเลย กระโดดคือปุ่มขึ้น <laughs> ไม่ต้องกดแล้วนะ <laughs> เออเฮ้ แล้วอันนี้เรือ มันเลย มันเลย ไททานิก ไหนขึ้นได้ อู้ ขึ้นได้ I'm the king of the world ว้าว กางแขนได้ไหม ไหน ว้าว ว้าว โอ้โห เท่ ไหน แล้วอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ขึ้นได้ปะ วู้ วู้ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ว้าว อืม ว่าแต่น้องเขาชื่ออะไรเนี่ย เอ้า โดดมาได้ เราน่าจะต้องอยู่ด้วยกันอีกยาว หมายถึงเรากับน้องคนนี้ เดี๋ยวเรามาตั้ง อ๋อ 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 ไหน ดึงมาดี ดึงได้ไหม อ๋อ โอเค เรามาตั้งชื่อให้น้องเขาดีกว่าไหม เพราะน่าจะต้องอยู่กันอีกยาว เอ๊ะ อ่าฮะ ชื่อ ชื่อว่า โอ้ ปีนได้ ชื่อว่า อืม อืม ไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องการตั้งชื่อเลย <laughs> คือเราอะแต่งนิยายนะ ไอ้นิยายอะ ยากสุดอะไม่ใช่ตรงคิดพล็อตนะ แต่คือตั้งชื่อตัวละครนี่แหละ บางทีแบบแต่งไปแล้ว ยังไม่ได้ชื่อเลยจ้า กูก็เอาแทนไว้ว่ากอไก่ขอไข่ แล้วพอคิดชื่อออก <laughs> ก็ค่อยกด search แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อแทน อืม เอาชื่ออะไรดี ชื่อว่า อุ๊ย โอ๊ย ทำไมมีกับดักอยู่ตรงนี้ โอ้โห แล้ว เอ๊ะ แต่ game นี้ดีอย่างหนึ่งนะ มัน save ให้ตรงใกล้ๆแบบที่เราตายเลย ไม่ต้องเล่นใหม่เยอะ โอ้ย ขอโทษครับ ค่ะ แต่ว่า น่าจะต้องกระโดดไหมวะ เดี๋ยวลองกระโดด เราจะตั้งชื่อว่า เอ้ย ไม่ได้ มันมีสองอัน <laughs> โอ้ย อีหนูหัวขาดเลย ขอโทษ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันดึงมาได้ นี่ แล้วทีนี้เราก็จะ ว้าว อ่าฮะ อ่าฮะ ว้าว อ่า มีหิ่งห้อยด้วยเว้ย อืม คิดออกละ เอา เอาชื่อสมศักดิ์ไหม มาน้องสมศักดิ์ สมศักดิ์ สองพยางค์กำลังดี ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป อะไรย่ะ อีศพเหรอ แมงวันตอมเต็มเลย ไหนลอง เออ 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 แล้วมันจะโดดไงวะ มัน มันขึ้นไปต่อไม่ได้อะ โอ้ย อืม เนี่ยมี มีกับดัก หรือว่า หรือว่าเราต้องเอาไอ้ ก้อนแมงวันอันนี้ออกไปก่อน เอ่อ โอ้ย ขอโทษครับ ศพคือศพเหรอ มา ถ้าเราก็ลอง เฮ้ย นี่ไง มัน มันเหวี่ยงตัวได้ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ย คือรายละเอียดมันโคตรดี เออ นะ เฮ้ย เข้าใจแล้วว่าทำไม ทำไมถึงเป็นเกมแบบ มีช่วงหนึ่งเกม เกมนี้ดังมากเลย เราก็รู้จักเกมนี้ตอน ตอนช่วงที่พี่เอกเล่น Inside หรือเปล่า พี่เอก Heartrocker อ่ะ เออ Inside ก็เป็นเกมที่ คนทำคนเดียวกันกับเกมนี้แหละ แต่เขาทำดีจริง เฮ้ย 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 อะไร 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 อะไรอะ อะไรอะ แมลงเหรอ ชับ ชับ วุ้ย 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 มันมาจากไหนวะ อะไรอ่ะ ก้อนหินเหรอ ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวมาอีกก้อนเด้อ แล้วว่าแต่น้องเรา น้องเราหายไปไหนวะ แล้วคือน้องเราจะมาอยู่ที่นี่เหรอ น้องชื่ออะไรดี น้องเป็นผู้หญิงใช่ปะ พี่ชื่อสมศักดิ์ อืม ช่า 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 น้องชื่อว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะ มีแมงวันอีกแล้ว รู้แล้ว น้องชื่อ อลิซาเบธ เฮ้ย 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 โอ้ เมื่อกี้คือจมน้ำตาย เอ้า สมศักดิ์ หนู หนูว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เฮ้ย แต่มันก็ อ๋อ โอ้ อืม เราเขียนตรงนี้ไปก็ มันเข็น เอ้ย แต่ถ้าเข็นไปมากกว่านี้มันก็จะตก แต่ตรงนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้ เฮ้ย หรือว่าเราจะลองโดดดูวะ ลองดิ เชี่ย เชี่ย สอนให้รู้ว่า ฝึกว่ายน้ำหน่อยก็ดีนะ เออ เฮ้ย อืม ถ้ามันดึงได้ จริงอ่ะ ฝึกว่ายน้ำตอนเด็กอ่ะ มันจะ มันจะฝึกง่ายกว่าตอนโตอะ เราก็ เราก็มาฝึกตอนแบบโตแล้วสักหน่อยอ่ะ ตอนแบบมัธยมอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเหี้ยทรมานมากเลย รู้สึกกลัวด้วย <chuckles> เฮ้ย มันมาทางนี้ได้ งั้นถ้าฝึกได้ตั้งแต่แบบตอนเด็กๆที่ไม่ค่อยแบบ สักอนุบาลหรือว่าประถมอะไรเงี้ย ตอนที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องก็น่าจะโอเคอ่ะ มันน่าจะง่ายกว่า จริงทำอะไรตอนเด็กก็รู้สึกว่าง่ายกว่าตอนโตทั้งนั้นอะ <chuckles> หันไปทางนู้นได้ไหม มันขึ้นไปอีกได้ไหม ไม่ได้ อุ๊ย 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 ต้องลองไปฝั่ง มันกระโดดไปฝั่งนู้นได้ไหม เอาเลยสมศักดิ์ เอาเลย ไม่ใช่ เพื่อ โอ้โห มันจะโดดถึงเหรอวะ โคตรไกลเลยอะ เดี๋ยวลองเหวี่ยงดู เฮีย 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 ว้าว อ่า เก่งมากสมศักดิ์ เอาเลย มาทางนู้นต่อ อ่า เยี่ยมเยี่ยม จะขึ้นไปยังไงวะ นี่มันมีฝั่ง มันไปฝั่งนู้นได้ อ๋อ จริงๆมันติดกัน อ๋อ <chuckles> ไม่ต้องโดด มา เฮ้ย นึกว่าจะตาย เอาใหม่ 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 เราไม่ท้อ เราไม่ถอย เอ้ย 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 ถึงจะ ถึงจะข้ามแม่น้ำไปได้ เฮ้อ อันนี้ก็คือเริ่มเจ็บนิ้วแล้ว คือกดแรงขึ้นมันก็ไม่ได้โดดไกลขึ้นนะ <chuckles> แต่ก็แบบ แต่มันก็กดแรง ก็อดกดแรงไม่ได้อยู่ดีอะ แล้วเราจะไปไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันลงได้ เฮีย เฮีย เอา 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 เราจะโดดลงไปยังไงแล้ววะเนี่ย หรือว่า อืม หรือว่าเราเอา เฮ้ย หรือว่าเราเอาไอ้ท่อนไม้อันนั้นอะไปลอยน้ำได้วะ ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ ไหนลองกลับลงไป นี่ไง เจ๋งว่า เฮ้ย puzzle เขาโอเคเลยนะ แบบ ว่าไงดีอะ มันสร้างสรรค์ดีอะ เออ มันดูแบบ เออ ชอบอะ นี่ไง นี่ไง ผ่านมาได้แล้ว แล้วทำไมแมงวันมัน มันตอมอะไรกันวะ ก็ไม่มีศพอยู่แถวนั้นนะ นี่ต่อไปเวลาเราเดินเราต้องคอยระวังหน้าหลังด้วยนะ แล้วก็ลองว่ามันจะมีกับดัก ไหม อ๋อนี่ไงกับดัก ทำไมกับดักไปอยู่ตรงต้นไม้วะ มันไปอยู่ตรงนั้นอะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ แมงมุมเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล โอ้โหเขาทำดีจังเลยอะดูมันชี้มาด้วย เอ๊ะ ดูดิมันชี้มาด้วย เฮ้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  ว้าว แด่ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โหมี sound มีเอฟเฟกต์แบบกิ่งไม้ตรงข้างหลังมันร่วงลงมาด้วย โคตรเจ๋งเลยอะ นี่นี่นี่เห็นไหมกิ่งไม้มันลงมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยโคตรชอบอะ เอ้า เอ้าอ๋อหรือว่าเมื่อกี้มันตกลงมาจาก อ๋อมันไอ้นี่มันตกลงมานี่เอง อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่าเสร็จฉันแน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปอีกฝั่งหนึ่ง ชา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 นี่ นี่ เอาสิอ๋อเราต้องเราต้องไปยืนล่อมั้ง เอาสิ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 อุ้ยไม่ตรงว่ะ ต้องเลื่อนมี มันอยู่ตรงนี้ ฮะเอา นี่ไม่ตรงอีกอะ อย่ามาอย่ามาอ่ะทีนี้แหละตรงแน่ เอา เราต้อง โอ้มาจี้ อ๋อหรือว่าเราต้องเข็นไปเข็นมา อ่ะ <laughs> โอ้ยอ๋อแล้วขามันก็ อ๋อแล้วขามันก็หายไปอันนึงโอ้เราอาจจะต้อง ทำให้ครบทั้งสามขามามามา เจ้า นี่เจ็บไหมอ่ะ ขอโทษเด้อว้าว้า โอ้ย ฉันตายบ่อยมากเลยอะแก แต่ก็เพราะว่า ฉันไม่ค่อยระวังหน้าระวังหลังอะไรเท่าไหร่เลย <laughs> โอ้ เอาใหม่ต้องระวังระวังหน่อยละ ต้องระวังไม่ให้มันเออ เราต้องระวังไม่ใกล้เกินไป อุ้ย มาขาที่สอง เฮ้ยเฮ้ อ่า เราต้องไม่ใกล้เกินไปนะอ้าว ยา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 อ่า กับขาที่สามเราก็ต้องเออเอออ๋อเราอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมตายไอ้ขาที่สามอ่ะมันยาวกว่าอันอื่น ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ เอ้ย เย้ โอ้ โอ้ แอบมันเหนื่อยเนี่ย มันไปแล้วใช่ไหมเว้ย อ๋อ เมื่อกี้ นึกว่าจะโดดไม่ผ่าน เราจะโดนไอ้กับดักมันงับ เขาอุตส่าห์ อุตส่าห์ฆ่าแมงมุมได้นะแต่มาตายเพราะกับดักตัวเองนี่ก็จะ ก็จะงัวเกินไปหน่อยนะ เอาเลย มาสมศักดิ์ลุยกันต่อ ชา ชา อลิซาเบธ อลิซาเบธอยู่ไหม พี่มารับแล้ว แววแววอะไรอ่ะ ทำไมมันเดินติดติด อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มัน มัน มันน้องอ่ะ มัน มันไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันคือใยแมงมุมเหรอ อ้าว มันมาแล้ว เออ ลาก่อย เออ เออ เย้ อย่า อย่ากินฉัน ไม่ ไม่ เออ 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 อุ๊ย เรามาปั้น เรามาปั้น เป็นหนอนเชียว เอ้า ขยับได้เว้ย เอา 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 ขยับได้ว่ะ กระดึบไป กระดึบไปลูก ไปลูก เหมือนปิงน้อยเลย เอาลงยังไงอะ ลงได้ไหม หรือว่ามันต้องเหวี่ยง เออ นี่ไงเหวี่ยงตัว โอ้โห แล้ว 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 เราจะอยู่อย่างนี้ทั้งเกมเหรอวะ <laughs> เอาจริงดิ เฮ้ย อีหนู <laughs> ทำไมน่ารักจังเลยล่ะลูก <laughs> ปิงน้อย ไอ้ดึบ ไอ้ดึบ โห แมงมุมเข้าใจดีนะ ตอนแรกนึกว่าจะกินเราซะอีก ไปลูก ไปเลย กระดึบ กระดึบ ชอบอ่ะ ชอบ เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ผีกองกอยหรือเปล่า ที่ ที่แบบเป็นผีจีนอ่ะ แล้วมันก็จะ โอ๊ย มัน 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 อุ๊ย มันโดดไม่ได้อ่ะ เรา เราโดดไม่ได้เท่าเดิมแล้วอ่ะ เราต้องไปใกล้ๆ เฮ้อ ไม่ได้ว่ะ เฮ้อ เอ้ย ดีมาก เก่งมากลูก ไปเลย แมงวันมาอีกแล้ว แล้วแถวนี้อาจจะมีศพคนเยอะเนี่ย อุ๊ย มีกรรไกรมาตัดไหม อุ๊ย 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 โอ้ย โดดไม่ทัน ลงปั๊บเราก็โดดนะ โอเค ไอ้ยา ดีมาก แล้วนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ อืม ขี้มูกไหล แฮะ เลื่อนได้เปล่า อ๋อ เลื่อนได้ อ๋อ ต้องเลื่อนอย่างเดียวล่ะ เพราะว่าเรากระโดดข้ามไอ้หินนี้ไปไม่ได้อะ ไปไปไป ชิว ชิว เอ้ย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 เกือบเกือบเกือบ เก่งมากสมศักดิ์ ไปเลย ไอ้ย่า ย่า ปวดนิ้วว่ะ <laughs> โดดเหนื่อยอะ ซื้อคีย์บอร์ดใหม่ดีไหม รู้สึกคีย์บอร์ดอันนี้มันแบบ เฮ้ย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  มันไหลได้ เว้ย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  ตัวเย่ เดี๋ยวนี้เล่นอะไรไม่ดีเราก็ ก็โทษได้หมดทุกอย่างเมาส์คีย์บอร์ด <laughs> โอ้ อันนี้เราต้อง เราต้องทรงตัวให้ ให้อยู่อะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเราลงไปแล้วเราจะโดนหินทับ อ่า ก็ง่ายๆ แต่ว่าคีย์บอร์ดอันนี้มันกดยากจริงนะ มันเป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายอะ แล้วเราซื้อ ซื้อแบบรุ่น อุ๊ย เฮ้ย แมลง ซื้อแบบรุ่นที่มันแบบพกพาง่ายอะ ปุ่มมันก็ จะเล็กๆหน่อย โอ้ ค่ะแต่คุย <chuckles> แล้วไอ้แมงมุมตรงนั้นคืออะไรวะ มันจะมาตามเราเหรอ แต่ว่า หรือมันคือไอ้ตัว ตัวแรกที่ ที่ห่อเรา ห่อเราเป็นซูชิ จะมาเอาเรากลับไปเหรอ เฮ้ย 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 มันเริ่มไหลเร็วขึ้นแล้วอะ ไอ้เหี้ย อุ้ย แล้วจะ ถ้า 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 ถ้ามันมาแล้วจะหลบไงวะเนี่ย ไอ้ยา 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 อุ้ย ต้องรีบไปให้ถึงฝั่งนู้นนะดิ แล้วก็รีบหนี โอ้ อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เออ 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 วิ เราหลุดมา เฮ้ย ตายไหม ไม่ตาย เราหลุดมาได้แล้ว ยายติดหัว ปัดออกได้ไหมอ่ะ เอาหัวไปกิ้งกับพื้นเร็ว เร็ว อ๋อ มันใยมันติดหัวอยู่อะ <chuckles> เฮ้ย ใคร อลิซาเบธเป้า เฮ้ย ตายแล้วเหรอ คอหักเหรอ อ๋อ เฮ้ย หรือว่าตุ๊ก อ๋อ ตุ๊กตา แล้วโดนห้อย โห ตกใจหมดเลย อ่า ใยบนหัวเราหายละ <chuckles> อันนี้ก็คือสนแต่เรื่องใยบนหัว ที่มีกับดักอยู่ด้านบน อ๋อ แล้วมันมีเชือก แล้วถ้าเราดึงเชือกตรงนี้ กับดักมันก็น่าจะหล่นลงมาทับหัวเราตาย แต่เราก็ไม่มีทางอื่นไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย นั่น อืม ต้องทำไงอะ อืม หรือว่า เรา อืม ใช้อะไรอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย อืม หรือว่าเราดึงปั๊บแล้วเรารีบออกมา เอ้ย นี่ไง โอ้โห ทำไมเจ๋งขนาดนี้วะ สุดยอดเลย <laughs> เอาล่ะ มา เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่เลื่อนให้กับดักตรงนั้นก่อนวะ เดี๋ยวตกลงไปแม่งก็ตายหรอก เป็นไร เฮ้ พอเราจะไม่ตก ฮ่า ฮ่า อ่า ฉันเริ่ม ฉันเริ่มชินแล้ว ฉันเริ่มคล่องแล้ว เป็นไงล่ะ เจ๋งละเซ่ ว้าแฮ่ โอ้ อันนี้ต้อง โอ้ ต้องโดดนะเนี่ย โอ้ อันนี้ไกลว่ะ แต่มันมีข้างล่างให้เกาะอยู่ น่าจะได้ มา มา หนึ่ง สอง ว้าว ว้าย ฮ่า เฮ้ย เว้ย เฮ้ย อันนี้ใกล้ๆ แต่ไอ้นั่นมันน่าจะหล่นมาทับเราอะ อืม แล้วเรารีบโดด แล้วก็รีบโดดคืน โดดไปแล้วก็โดดคืน อ้าว ไม่หล่นเว้ย อ้าว ไม่หล่นเฉย ตอนแรกนึกว่าโดดไปแล้วมันจะหล่นมาทับ วิ่ง นั่น อ๋อ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราโดดครั้งเดียวอะ ไอ้นี่มันจะมา เฮ้ย เฮ้ย อ่า นะ ว้า ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า อู้ว้า อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า เฮือ เฮือ ว้า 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 วิ่ง เฮ้ย ว้า มาจากไหนวะ โอ้โห โอ้โห แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะหลบได้ไงวะ หรือว่าเราต้องรีบเดิน เฮ้ย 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 ได้วะ เฮ้ยอะ เฮ้ย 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 เอา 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 เออ บ่ใช่สิ เอาละ ไอ้ยะ เฮ้ยอะ เอา เอา อืม สมศักดิ์ก็เจ็บนิ้วแล้ว <laughs> เขาโดดจนเจ็บนิ้วแล้ว เออ อืม เราลองโดดหลบเฉยๆไหม เฮ้ย เอา เอา มันก็ผ่านได้ง่ายแบบนี้เลยเว้ย แค่โดดหลบเฉยๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่ง ตายโง่จัง โอ้โห มึง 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 มึงอุตส่าห์โดดหลบได้แล้วว่า อันนี้คือด่าตัวเองนะ ไม่ ไม่ได้ด่าน้องสมศักดิ์นะ อะดา ชอ ชอ โอเค มา ค่อยๆโดดเด้อ เฮ้อ อ่า ผ่านละ คนอื่นเขาอาจจะไม่ติดกันตรงนี้นานเหมือนฉันก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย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 อะไรมา ก้อนหินเปล่า ไม่ได้ยินเสียง อ๋อ แมงมุม แมงมุม มีรอบนี้ไม่มีกับดักเหรอ แล้วทำไงอะ อุ๊ยเยอะเยอะเยอะ ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเอาเลยอะ หรือว่าครั้งนี้เราต้องรีบวิ่งหนี ไอ้แย่ ไอ้แย่แย่ว้าวว้าวว้าว เอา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 ลุกขึ้นมาอยู่ลุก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  เอ้ามันมันเดินไม่ได้อะเออเออเอออ๋อเดินได้ละเฮ้ยใครอะใครอะอุ้ยใครได้รอเราก่อนใครอะ เออเดี๋ยวแล้วอันเนี้ยล่ะ ลองสับสวิตช์ดิ เฮ้ยแปลว่ามันมีคนอื่นนอกจากเราอยู่นี่ด้วย เอ๊ะแต่อันนี้บังคับได้ อ๋อหรือว่าคนเมื่อกี้ หรือว่าคนเมื่อกี้ ตั้งใจจะฆ่าเราเป้า อ๋อเพราะไอ้นี่มันบังคับได้ อ๋อ เชี่ย อ่าฮะ เด็กคนเอ้ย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 อะไรอะอะไรอะ ช่อ เฮ้ย เกมนี้สอนให้รู้ว่าเราสามารถโดนยางรถทับตายได้ เราต้องโดดกลับไปที่เดิม ว้าวว้าวอ๋อโอเค อ๋อหรือว่าเราไม่ได้ตายเพราะว่ายางรถมันทับแต่ว่าเราตายเพราะมันร้อน โอ้ไฟลุกเลยอ่ะ อืมโอ้ เฮ้ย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 ไอ้ยะ มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยใครเฮ้ย นั่นไงคนที่ คนที่จะฆ่าเราเมื่อกี้ อย่าฆ่าเราเลยเรามาตามหาน้องสาวเฉยๆ น้องเราชื่ออลิซาเบธเคยเห็นไหม สูงประมาณ ร้อยเซน ใส่กระโปรงสีแดงใส่เสื้อสีขาวเคยเห็นบ่ อันนี้คือฉัน <laughs> ฉันวัวขึ้นมาเองอะเนี่ย <laughs> อุ้ย ใครโดนแขวนคออีกแล้ววะคนเมื่อกี้หรอ หรือว่าตุ๊กตาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้คนโดนแขวนเต็มเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเราจะหลบอันนี้ยังไงก่อน หรือว่าเราล่อ ล่อให้มัน ล่อให้มันดึง เอา เอ้า ไม่วะ ไม่ดึงเว้ย เอ้ย อ๋อ ชอ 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 ไม่ทันวะ ปีนขึ้นไปได้ไหมตอน ตอนมันกำลังลงมา ไม่ได้วะ ไม่มีอะไร เจ็บนิ้ว <laughs> เล็บ เล็บมัน เล็บมันโดนนิ้ว เอ้ย ตัวปิวเลย เอ้ย